มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องตำรวจที่กักพาสปอร์ตข่อยไว้เด้อ อืม มากักพาสปอร์ตข่อยไว้ เพราะว่าหยัง ข่อยบ่ฮู้ว่าข่อยผิดหยังไปกักพาสปอร์ตข่อยไว้ ข่อยจื่อฮอดหน้ามันข่อยมีวิดีโอขอเรียกว่ามันเด้อบ่สนิทกัน คือเจ้าบ่สนิทกับข่อย คือข่อยบ่สนิทกับเจ้า เจ้าเป็นคนที่เฮ็ดให้ข่อยบ่ให้เกียรติเจ้า เนาะ เจ้าเป็นคนที่เฮ็ดให้ข่อยบ่ให้เกียรติเจ้า เจ้าคิดว่าเจ้าน่ะเป็นตำรวจแล้วข่อยสิย้านเจ้าบ่ข่อยบ่ได้ย้าน เจ้าสิเป็นหยังมาข่อยก็บ่ย้าน เพราะว่าในโลกนี้บ่มีบักใดหรืออีใดวิเศษ ให้เจ้าเข้าใจเด้อ อืม เจ้าสิมากักข่อยแบบบ่มีเหตุผลนี่บ่ได้ แม้แต่วิดีโอข่อยสิถ่ายคลิปน่ะ เจ้ายังบ่ให้ข่อยถ่ายเลยอ้าย เจ้าเป็นตำรวจแบบใด อันนี้บ่ได้หมายถึงคนที่เป็นตำรวจดีเด้อ คนที่ดีข่อยก็ยื่นยมข่อยก็ดีใจเด้ มีคนดีๆ เพื่อปกป้องชาติ และเจ้ามาแบบนี้มากักพาสปอร์ตข่อยนี่บ่ฮู้อีโนอีเน่นี่ฮ้องข่อยเข้าห้องการปึ๊บปึ๊บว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 บเจ้าฮ้องข่อยไปเฮ็ดหยังอ้าย เข้าไปห้องการไปเฮ็ดหยัง เจ้าฮู้บ่ว่าเวลาข่อยหนึ่งวินาทีได้เงินเท่าใด เวลาข่อยเป็นเงินเป็นทอง เจ้าเข้าใจบ่เวลาข่อยเป็นเงินเป็นทอง ทุกมื้อนี้เจ้าเป็นตำรวจเพื่อหยัง เจ้าหาเงินตัว เจ้าบ่มักเงินบ่ข่อยมักเงินเด้ ผู้ใดว่าบ่มักเงินน่ะ ผู้ใดว่าเงินบ่สำคัญน่ะย่างเขาเมนเผาตัวเองตายเด้อ เออ ทุกวินาทีมีค่าสำหรับข่อย เจ้าสิมานี่มานี่มานี่มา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 เว้ากันมาเว้ากันเว้ากันเรื่องหยัง มีหยังนี่เจ้ามีหยังมีปัญหากับข่อยนี่เจ้าต้องย่างมาหาข่อยบ่แม่นเจ้าจะคิดแกมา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 และเจ้าขี้ย้านข่อยถ่ายวิดีโอนะมันเป็นไปบ่ได้อันนี้คือหมายถึงตำรวจที่บ่ดีเด้ออยู่ประเทศลาว ที่ด่านปากลายเด้อด่านนากระเซ็งประเทศบ่แม่นประเทศไทยเด้ประเทศลาว ไปทางประเทศลาว เออ ก่อนเจ้าสิเป็นตำรวจนี่ประชาชนต้องมาก่อนอ้ายเอ้ยบ่แม่นนะจะออกมาจากหีแม่เจ้าปึ๊บแล้วจะเป็นเลยเด้ตำรวจน่ะเออเจ้าฮู้บ่เจ้ากินเงินประชาชน เจ้าควรให้เกียรติกับเจ้าบ่แม่นเจ้าสิมาข่มฮีดข่มเหงกับเจ้า เจ้าเป็นคนวิเศษมาแต่ไสข่อยถามดิดู เจ้าเป็นคนวิเศษมาแต่ดัง เวลาเจ้ากินข้าวนี่ข้าวมันลอยเข้ามาปากเจ้าเองบ่หรือว่าหยังเจ้าเอาตีนคีบมากินบ่บอกข่อยเด้อว่าคนวิเศษมันเป็นจังใดคนบ้าคลั่งคนบ้าอำนาจนี่ คนบ่ฮู้จักกาลเทศะนี่ อยากได้แต่ของคนอื่นนี่ เขาเจ้าฮ้องว่าคนบ้ากาม คนใกล้สิตายแล้วเจ้าฮู้บ่อืม เจ้าสิมาฮีดกับเงินข่อยนี่บ่ได้ เจ้าสิฮ้องข่อยมาห้องการนี่ตั้งทางที่ข่อยบ่ผิดหยัง เจ้ามาอธิบายกับข่อยแม่ เจ้ามีหยังนี่เจ้ามาหาข้อยบ่แม่นให้ข้อยไปหาเจ้า คือข้อยบ่มีหยัง คือเจ้ามีหยังอยากจะถามข้อยเจ้ามาถามข้อย เออ เจ้ามีหยังเจ้ามาถามข้อยตรงๆเจ้าบ่ต้องฮ้องข้อยเข้าห้องการ ข้อยเข้าไปหยังห้องการผู้ใดตาย ผู้ใดตายอยู่ห้องการ มาเว้าต่อหน้าข้อยเลยคือข้อยบ่เฮ็ดหยังคือกักโทรกัก ทั้งๆที่ว่าเออขอดูขอเบิ่งโทรศัพท์ข้อยเบิ่งโทรศัพท์แด่เบิ่งเฮ็ดหยังโทรศัพท์ข้อยมันเป็นของส่วนตัวอ้าย สมมุติว่า คือเจ้าถามเบิ่งโทรศัพท์ข้อยนี่คือเจ้าถามเบิ่งหี่ข้อยเด้อ้ายหี่ข้อยน่ะเออเจ้าเข้าใจบ่ เจ้าแก่มอจิตายแล้ว เจ้าเป็นตำรวจแล้วเจ้ายังบ่มีสมองอ้าย คันเจ้าเรียนจบสูงขนาดนั้นนี่คันเจ้าบ่มีหยังเฮ็ดนี่บอกเลย ย่างเขาเม่นให้เผาตัวเองตายแล้วให้คนอื่นมาขึ้นแทนซะ โง่ขนาดนั้นน่ะอืม ประวัติเจ้านี่ คือสิบ่ธรรมดาเนาะ อย่าให้มีคนต่อไปเด้อข้อยนี่ข้อยเว้าเพราะว่าหยังข้อยบ่ผิด คันข้อยผิดแท้เป็นหยังข้อยต้องข้อยต้องอายการถ่ายวิดีโอการเอาความจริงมาเว้า ข้อยบ่เคยอายเกิดมาเป็นคน คนเฮามันมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน เจ้าเป็นยศมียศมีตำแหน่งติดดาวข้อยซื้อมาติดก็ได้ดาวอ้ายข้อยเอาเป็นร้อยดาวก็ได้ เจ้าสิเอาจากดาว ข้อยซื้อมาติดได้เบิด ซ้ำซ่าข้อยสิเอาดาวซ้ำซ่าข้อยจี อยากได้
Well, coming up across the channel,
เออ ฝากไว้คิดเด้อตำรวจดีๆ
next week on Monday, and it's running throughout the week.
ข้อยก็ดีใจ นำ คันตำรวจบ่ดี
It is
ข้อยก็บ่ได้ว่าข้อยสิน้อยหน้าเจ้าได้อ้ายเจ้าก็เป็นคนปกติคือ
Shanghai Masters, and Ronnie O'Sullivan is the defending champion.
ข้อยกินข้าวกินน้ำหรือว่าข้อยกินแต่ข้าวแต่น้ำและเจ้าสแต็กหักเลือดขี้บ่
Action. It all starts at seven thirty A M
<laughs> เจ้าควรแล้วนะเจ้าควรพัฒนาตัวเองแล้วนะ
two. Then
อย่าให้เด็กน้อยสองสามมื้อนี่ไปด่า
Wolves taking on Liverpool.
หรือซี้หน้าด่านี่มันแฮ่งเสียเปรียบเสียศักดิ์ศรีเด้อ้ายเจ้าเป็นผู้ชายเด้อ้าย
That's And then the Champions League group stages are on the Channel two.
เออ
They start on a Monday
ข้อยมาปกป้องโดยโดยโดยความเป็นศักดิ์ศรีของตัวเองนี่บ่ผิด บ่ผิด ผู้ใดบ่ฮักศักดิ์ศรีตัวเองผู้ใดบ่ฮักตัวเอง
Uh, we always say this is a bit
บางทีเจ้าอาจจะบ่ฮู้ฮักตัวเองบุ
well. He's notorious for going well here.
เพราะว่าเจ้าคือสิเฮ็ดแต่เรื่องชั่วกับคนอื่นบุข้อยบ่ฮู้
Triple, couldn't it? So, so close to being so.
เพราะว่าหยัง
Down eleven in F P three, reason to be worried yet.
ถ้าเจ้าฮู้ฮักตัวเองนะคนอื่นเจ้าก็ให้เกียรติเป็น
Bradley Ray this
คือข้อยนี่ข้อยฮู้ฮักตัวเองเด้เจ้าบ่ให้เกียรติข้อยก่อนข้อยสิบ่ได้ว่าไปกราบตีนเจ้าฮู้บ่การที่เขากราบตีนหรือไปกราบไปไหว้นี่ โดยที่เขาบ่เต็มใจนี่ มันการที่เหยียดหยามศักดิ์ศรีต่ำเตี้ยเลียดินเจ้าฮู้บ่ เจ้าอาจสิบ่เข้าใจดอก คนคือเจ้าน่ะ อืม บ่สมควรจะมาดูแลประชาชนดอก
I'm sure that things will turn around.
อ้ายเอ้ยคันเฮ็ดหยังบ่เป็นก็ลาออกซะ
Yeah, exactly. Uh, Chaz, we said it's been twenty years.
อืม
Ducati
และคลิป
one pole position
ที่ข้อยถ่ายไว้หลายๆน่ะ คือข้อยบ่แชร์ออกไปน่ะ
Put it on pole. No!
บ่แม่นว่าข้อยบ่มีเด้อ้าย
Backing his right.
ข้อยเซฟไว้โน้ตทุกมุมมอง
There.
เออ
J T there will be uh, kind of, I guess,
เจ้าอย่าหาว่า
relief, saying I get to
ข้อยหยอกเจ้าเด้อ อันนี้คือข้อยเว้าความจริง
another year. Well, it is time then, isn't it, for the Superbike
เจ้าอย่าให้คนอื่นมามาดูถูกเถาะ
Greg Haynes and J T
มันบ่
take you through it.
มันคือคนบ่มีศักดิ์ศรีอะ มันคืออันขี้ออกจากหูขี้น่ะแล้วกดลงจากห้องน้ำนะอ้าย <laughs>
On the grid there, so we'll have to
เออ ไปพิจารณาเอาเด้อ คนเฮามันกินข้าวพามักหัวใจ ความคิด การกระทำคำเว้าคำจามันบ่คือกัน คันเจ้ามาดีกับข้อย ข้อยก็อ้อมน้อมถ่อมตนกับเจ้า เพราะความเป็นมนุษย์นะมันเท่าเทียมกัน เออ เจ้ามาบ่ดีกับข้อยนี่ข้อยก็บ่ได้ว่าข้อยจะไปกราบเจ้าอ้ายเอ้ย เนาะควรพิจารณาตัวเองเด้อ คือข้อยบ่ไปด่านทาลีก็ได้ ข้อยไปด่านหนองคายเห็นบ่ข้อยสแตมป์ข้อยบ่ได้เสียแม้แต่บาทหนึ่ง ข้อยบ่ได้ข้อยบ่ได้เสียแม้แต่บาทหนึ่ง เออ ข้อยเสียค่าปี้สามสิบบาทเท่านั้นแหละ ถ้าข้อยนั่งแท็กซี่มา ห้าร้อยบาทจบ ของข้อยเอามาเต็มรถก็ได้ คือข้อยบ่อยากเอารถข้อยไปย้อนหยัง
He doesn't want to lose his record, do you?
ย้อนมันฝนตกอ้าย เออ ย้อนมันฝนตก และรถของข้อยน่ะมันซื้อมันราคาแพง ข้อยซื้อตัวท็อปพุ่นเด้อืมซื้อตัวท็อปนะ Mazda สาม ซื้อตัวท็อป แล้ววันนี้มันบ่แม่นรถแบบสูงๆ มันอาจจะบ่ไปสะดวก เนาะ เออ มันฝนตกอีกนึงลูกข่อยนั่งอยู่รถรอท่าข่อยน่ะ นี่แหละข่อยบ่ไปก็ได้ เจ้าคิดว่าว่าข่อยสิง้อเจ้าบ่ <laughs> เจ้าคิดผิดแล้ว ควรรักษาเกียรติตัวเองไว้เด้อ ตอนนี้ได้จักดาวแล้ว
ประเทศลาวน่าเที่ยวนะคะ เป็นประเทศหนึ่งที่ธรรมชาติค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์นะคะ เต็มไปด้วยน้ำตกป่าไม้ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ชนิดต่างๆนานานะคะ เป็นอีกประเทศหนึ่งที่ขึ้นชื่อว่าสวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นอีกประเทศที่ธรรมชาติค่อนข้างที่จะแน่นหนาเต็มไปด้วยป่าภูเขานะคะ หมอกเนาะ นักท่องเที่ยวก็เลยอยากไปเที่ยวประเทศลาวนะคะ เน้นๆก็คือประเทศไทยนะคะ ประเทศไทยอยากไปเที่ยวประเทศลาวค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าไทยกับลาวเนาะคุยภาษากันรู้เรื่องแล้วก็สื่อสารกันเข้าใจนะคะ แล้วก็อาหารการกินนะคะของคนไทยไม่ว่าจะของคนลาวนะคะ คนไทยคนลาวกินได้หมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเมนูส้มตำตำไทยไก่ย่างนะคะ ก็เหมือนอีสานนะคะ ก็รู้สึกว่าคนไทยเป็นประเทศหนึ่งที่อยากไปเที่ยวประเทศลาวนะคะ แต่ประเทศลาวก็มีเรื่องที่ให้คนไทยไม่อยากไปเที่ยวอีกแล้วนะคะ คือจริงๆแล้วน้องการ์ตูนจะบอกว่าประเทศลาวนะคะ เป็นอีกประเทศที่น่าเที่ยวมากๆนะคะ คือคนนิยมไปเที่ยวก็คือเวียงจันทน์เมืองเฟืองนะคะ ก็คือเมืองเฟืองนี้ก็คือโอ้โหสวยงามมากๆ งดงามจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อต้นไม้ภูเขาน้ำเอ่อน้ำนะคะ หมอกนะคะ ก็คือนักท่องเที่ยวชอบตรงที่เอ่อมันติดน้ำเลยนะคะ ที่พักติดน้ำเนาะ ตื่นเช้ามาเปิดประตูออกก็เห็นน้ำแล้วตอนเช้านะคะ จะมีพระนะคะมาบิณฑบิณบาตนะคะ แบบว่าใส่บาตรเนาะ ก็รู้สึกว่านักท่องเที่ยวก็ชอบตรงนี้แหละค่ะนะคะ ก็คาดไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวประเทศไทยนะคะ จนคนไทยไม่อยากไปเที่ยวประเทศลาวของเราอีกแล้ว เพราะอะไรนะคะ เดี๋ยวน้องการ์ตูนจะมาเล่าให้ฟังนะคะกราบสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องป่ายเบิร์ดสุขุสุคนเด้อ มาอยู่กับซ่องน้องการ์ตูนสาวลาวใต้ channel นะคะ ทุกคนค่ะ ก็มาอยู่กับซ่องน้องการ์ตูนคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อหน่ายกันนะคะ ทุกคน โอเคนะคะ ทุกคนน้องการ์ตูนก็ให้ทุกคนดูคลิปพี่เขาไปแล้วเนาะ มันก็อันนี้พี่เขาทำคลิปอะเป็นครั้งที่สามหรือที่สองนี่นะคะ ก็รู้สึกว่าพี่เขาพูดอะมัน มันยังไงอ่ะมันรู้สึกว่าดีมากๆพี่เขาอ่ะเป็นคนหนึ่งที่กล้าพูดมากๆเลยนะคะบางคนแทบจะไม่กล้าด้วยซ้ำเพราะว่าอะไรเรารู้ดีเรารู้กันดีเนาะว่าประเทศลาวกฎกฎหมายประเทศลาวบ้านเมืองของเราเนาะพูดอะไรไปก็ นั่นแหละที่เหมือนทุกคนรู้นั่นแหละแต่ พี่เขานะคะพูดอะออกมานะคะเขาพูดดีแล้วก็เก่งมากๆพูดแบบว่าคนมีการศึกษาเอาอย่างนี้ดีกว่านะคะพี่เขาพูดอะ เหมือนมีคนการมี ศึกษามากกว่าคนที่ยังไม่มี การศึกษานะคะ แม้บอกว่า คนมีการศึกษาเป็นนายกเป็นตำรวจอะไรก็แล้วแต่นะคะแต่ว่าการพูดอะไรอ่ะ เหมือนคนไม่ได้เรียนเหมือนคนไม่มีการศึกษาเลยนะคะที่พี่เขาอ่ะ เอ่อหมายถึงว่าเขาจะไปปั๊มบัตรอะไรนะคะก็ยึดบัตรสปอร์ตเราไว้เนาะมันก็รู้สึกว่า มันไม่แฟร์กับคนลาวด้วยกันนะทุกคนเข้าใจไหม ขนาดเราคนลาวด้วยกันไปโดน เรายังรู้สึกไม่ดีนะคะเราก็ไม่ได้เป็นคน เอ่อประเทศไหนนะเป็นคนลาวแท้ๆด้วยกันนะแต่กลายเป็นว่า กลายเป็นว่าโลนซะงั้นเนาะ นึกถึงคนที่ ต่างประเทศมาเที่ยวประเทศเราเนาะ ถ้าเราโดนแบบนี้ก็รู้สึกไม่ดีนะคะ คือที่พี่เขาพูดอ่ะมันก็ถูกหมดค่ะทุกคน น้องการ์ตูนว่าประเทศลาวน่าเที่ยวนะเอาจริงๆประเทศลาวก็ คือประเทศน้องการ์ตูนยังไม่พัฒนาเท่าไหร่มันไม่ค่อยมีตึก พูดจริงๆมันไม่มีตึกเลยนะคะ ประเทศลาวอ่ะมันน่าเที่ยวตรงไหนถ้าคนรักรักธรรมชาตินะคะรักเอ่อการเป็นอยู่อาหารการกินเที่ยวป่าขึ้นภูเขาอย่างนี้นะคะ ประเทศลาวน่าเที่ยวสุดนะคะมันอุดมสมบูรณ์มันไปแล้วสงบเงียบเหงาเหลือเกินนะคะไปแล้วต่างชาติต้องติดใจนะคะ มันน่าเที่ยวนะจริงๆ แต่มันไม่น่าเที่ยวเพราะอะไรเพราะคนไงทุกคน เพราะคนไงที่ทำให้คนไทยก็เป็นอีกประเทศหนึ่งนะที่นิยมไปเที่ยวลาวนะมากสุดเลยนะขึ้น อันดับหนึ่งของคนลาวนะ เพราะอะไรที่น้องการ์ตูนได้พูดไปเพราะว่าอาหารการกินเรื่องสื่อสารนะคะเรื่องแบบว่าคุยสะดวกสบายเนาะ นะคะความเข้าใจง่ายคนไทยนี่แหละก็ชอบไปนะคะแต่ว่า ขนาดคุยสะดวกสบายนะคะแต่ก็โดนแกล้งโดน ปรับนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายนะคะแต่สำหรับคนที่คุยกับ ประเทศเราไม่รู้เรื่องล่ะถ้าเป็นฝรั่งต่างชาติมาเที่ยวญี่ปุ่นญี่ปุ่นมาเที่ยวประเทศลาวอย่างนี้ถ้าคุยไม่รู้เรื่องจะโลนขนาดไหนใช่ไหมคะมันก็ ค่อนข้างที่จะเหนื่อยกับประเทศเรามากๆเลยนะคะ น้องการ์ตูนไม่อยากให้เกิดขึ้นแบบนี้นะคะคือเสียใจนะคะเสียใจแหละเพราะว่าเราก็เป็นคนลาวอีกคนที่ เรามาทำงานที่ประเทศไทยนะคะเราก็รักเมืองไทยรักคนไทยนะคะ รักบ้านเกิดเขานะคะ เขาก็ ชื่นชอบประเทศลาวเขาก็อยากไปเที่ยวนะคะแต่พอมาโดนอย่างนี้เขาก็ไม่ชอบเหมือนกันนะคะ ซึ่งเรามาอยู่นี้เขาก็ให้เกียรติเรานะคะ คนไทยนะไม่ว่าจะเป็นต่างชาติ ถิ่นไหนก็แล้วแต่ถ้ามาเที่ยวไทยแม่ค้าพ่อค้าพูดดีมากต้อนรับเราอย่างดีมากๆเลยนะคะ คือนักท่องเที่ยวมาแล้วไม่ผิดหวังเอาพูดอย่างนี้ดีกว่านะคะ คือประเทศไทยก็เป็นอีกประเทศหนึ่งโห ที่เที่ยวเยอะแยะมากมายนะคะแล้วก็เขาก็คงประทับใจที่ต้อนรับเขาเป็นอย่างดีใช่ไหมคะอืม แต่กับประเทศเรานะก็รู้สึกเสียใจนะคะเสียใจเนาะมันไม่น่าเกิดขึ้นนะคะ คลิปเดียวยังพอทนแต่ว่ามันหลายคลิปมากๆเลยน้องการ์ตูนก็ไม่อยากจะเชื่อว่าจะทำแบบนี้กับนักท่องเที่ยวไล่ลงคอนะคะ คือไม่มีหนทางอะไรแล้วหรอที่จะหาทางออก วิกฤตเงินเฟ้อหรือว่าประเทศเรายากจนณขนาดนี้ไม่มีทางอื่นที่จะแก้ปัญหาได้เลยหรอมีแต่ทางเดียวรีดไถเงินนักท่องเที่ยวอย่างนี้ใช่ไหมคะ เออน้องการ์ตูนจะบอกอย่างนี้นะคะว่า มันไม่โอเคอ่ะเพราะว่า เอาเอาอย่างนี้กว่าเอาเราแบบว่าเราจะไปเที่ยวประเทศนอกใช่ไหมคะ ประเทศคุณสวยมากๆเลยนะเอออย่าหรอก เราอยากไปมากๆเลยแต่พอไปแล้ว โดนแกล้งนู่นนี่นั่นค่าที่พักไม่พอค่ารถต้องเสียเพิ่ม น้องการ์ตูนว่ามันไม่โอเคเลยนะคะสำหรับน้องการ์ตูนนะคะคือไม่โอเคค่ะมันรู้สึกว่าแย่มากๆนะคะ แย่จริงๆนะคะคือนักท่องเที่ยวไปแล้ว คุณคิดว่าเขามีตังค์เยอะ คุณคิดว่าเขารวยนะคะบางคนอ่ะไม่ได้รวยก็ไปได้ค่ะขอแค่ เอ่อสามวันแค่เงินครบก็พอนะคะ นะคะอย่าคิดว่าเขาแต่งตัวดีแล้ว โอ้ยมีตังค์เยอะมากเลยนะคะ คนนี้รวยแน่ๆเลยเดี๋ยวฉันรีดไถเงินเธอเออนะคะอย่าคิดแบบนี้เด็ดขาดนะคะบางคนอ่ะอยากไปเที่ยวนอกก็เก็บเงินสะสมไว้ไปเที่ยวประเทศนอกนะคะบางคนไม่รวยก็ไปได้นะคะขอแค่เก็บตังค์นะคะ จริงๆนะคะบางคนอ่ะไปอ่ะไม่รวยก็มีนะคะ แต่ก็พอไปได้เออถึงไม่อยากไม่ขั้นแบบว่ารวยอ่ะเออแต่ก็ไปได้ใช่ไหมคะ แต่ก็เป็นเหตุผลที่ อาจจะ มองแล้วว่าเฮ้ยเขารวยหรือเปล่างู้นอย่างนี้นะคะ จริงๆนะคะ คือบางทีน้องการ์ตูนแต่งตัวดีหน่อยอ่ะ ก็มองว่าเรารวยอย่างงู้นอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ถ้าแต่งตัวไม่ดีอ่ะเออก็ มองว่าเราจนนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้คงแบบว่า ถ้าน้องกระตุนจะกลับบ้านคงแต่งตัวใส่เสื้อขาดเสื้ออะไรใช่ไหมคะ เออ ก็คงเป็นแบบนั้นถ้า มันยุ่งยากขนาดนั้นเนาะ มันก็ ถามว่าหนักใจไหม มันก็ นี่แหละมัน กระทบเยอะอะ เออ ทั้งที่ พ่อค้าแม่ค้าขายอาหารการกิน นักท่องเที่ยวเยอะ กลายเป็นว่าตอนนี้นักท่องเที่ยวลดลงนะคะ มันก็ไม่น่าเชื่อว่า กระแสมันจะแรงแบบนี้นะคะ อืม มันแรงอยู่แล้วแหละทุกคน เพราะว่าโลกโซเชียลไปไกลเหลือเกินนะคะ คลิปเดียวก็ปังถล่มทลายแล้วนะคะ ยิ่งออกมาสองสามคลิปยิ่งจบกันค่ะ นะคะ สงสารประชาประชาชนบ้างเลยเนาะ เหนื่อยจริงๆนะคะ กับพวกที่น้องกระตุนก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบ อะไรแบบนี้อยู่แล้วอ่ะ เออ ไถแต่เงินเราเนาะ โอเคนะคะทุกคนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องการ์ตูนกันด้วยนะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆที่เข้ามารับชมรับฟังน้องการ์ตูนพูดนะคะ ถ้าพูดไม่เพราะประการไรต้องกราบขอโทษขออภัยคนดูมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ อี พี หน้าหรือคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย